เจาะแก่นปกฉลากแท้ 83 เฮมาแล้ว สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดงนะครับ จากนั้นก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับ เลื่อนขึ้นไปทว่าทั้งหมดนะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ หนูจะนำเรื่องราวของ ตัวเลขนะฮะเกี่ยวกับ วันนะครับปีใหม่นะครับ ปีเก่าที่ผ่านไปนะครับก็คือ 64 นะฮะท่านผู้ชมก็เป็นนะครับปีวัวนั่นเองนะฮะก็จะมี 5 6 4 ตัวเลขที่ไปเกี่ยวข้องนะฮะ ต่อมานะครับในปีพ.ศ. 2565 นะฮะก็จะเป็นปีขานนะครับท่านผู้ชมครับ ปีขานนะครับตัวเลขที่ไปเกี่ยวข้องนะฮะก็จะมี 65 5 65 นะฮะปีนี้นะครับ ปีหน้านะฮะก็จะเป็นนะครับปีของแอดด้วยนะฮะก็หวังว่านะครับ ก็ จะมีโชคมีลาภนะฮะแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าปีที่ผ่านมานะครับก็หนักพอสมควรนะครับ ปีหน้าก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วมาดูนะครับเรื่องราว2เรื่องราวที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะฮะท่านผู้ชม ก็จะมาเกี่ยวข้องนะครับกับปกฉลากนี้นะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับผมจะพามานะครับทำนายฝันนะครับหน้าปกฉลากนะครับ เพราะว่าหน้าปกฉลากนะครับก็จะมี ในส่วนของวัวนะครับ แล้วก็เสือนะครับ แล้วก็ลูกโป่งนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม การฝันเห็นวัวนะครับ เลขมงคลนะฮะเด่นนำโชคนะครับ ก็มี 2 4 5 8 นะฮะท่านผู้ชม และตัวเลขรองนะครับก็คือ 49 นะครับ 17 นะครับ 625 นะท่านผู้ชม ตัวเลขนะครับที่ น่าลุ้นเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม ผมก็ ชอบนะครับในส่วนของ 58 นะครับ แล้วก็ 49 นะฮะ ต่อมานะครับการฝันเห็นนะครับ ตามหน้าปกฉลากนะฮะท่านผู้ชม การฝันเห็นเสือนะฮะ เลขมงคลนะครับก็คือ 568 นะฮะท่านผู้ชม เด่นรองนะครับก็คือ 03 นะครับ 73 นะครับ 84 นะฮะ แล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับก็จะมี 856 นะครับ แล้วก็ 300 นะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่านะครับชุดที่น่าสนใจนะครับใน การฝันเห็นเสือนะฮะก็คือ 84 แล้วก็ 856 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ต่อมานะครับมาดูการฝันเห็น ลูกโป่งกันบ้างนะท่านผู้ชม ตัวนี้ต้องขออนุญาตนะครับเล่าถึง ตอนสมัยเด็กๆนะฮะท่านผู้ชม การ มีลูกโป่งเล่นนี่ก็ถือว่า ดีนะครับ แต่ผมนะครับไม่มีลูกโป่งเล่นนะครับท่านผู้ชมฮะ กว่าจะได้ลูกโป่งสักลูกนี่นะฮะก็ไม่ง่ายเลยนะครับใช้เวลา เป็นเดือนหรือเป็นปีก็ว่าได้นะฮะขออนุญาตถ่ายทอดนะครับเรื่องราวชีวิตไปด้วยเลยนะครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสวัสดี